ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมช่องหำตรงเรคคอร์ดครับ วันนี้ผมพาไปตึกปลาครับ บรรยากาศไปตึกปลาครับ เราก็ไปตึกปลากันเลยครับ อ๋อครับพี่น้องตอนนี้เราก็ฮอดตึกปลาแล้วครับ เงียนนายตาครับ ตึกปลาครับพี่น้องเอ้ย เซียนขี่กระเตือกทั้งหลายครับ บรรยากาศลั่งดีได้มากเลยครับ แล้วพี่น้องตึกปลากัน เอาวาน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 
ปลาวัดที่ตรงมีมัน
ว่าเราไม่จังก่อนวะ
เจอตัวนี้ตัวน้อยครับรุดมือหรือเปล่า
รุดมือแล้วเพื่อน เที่ยวเซระบุมือเลยเพื่อน
แล้วแม่งคือขึ้นมาดิ
มันมาเลย ขืนกูไม่ได้เหยียบไหมว่าเอาไหม นี่จะไม่แมงนี่ มันมีป่าอยู่
อู้ได้ไปนี่นะครับพี่น้อง ไปนี่หน่อย
มึงมาปลดเถอะ
ปลาของกู ว่าเอาเด้อเพื่อน เหยียบแม่นว่ามึงก็ท้องหนีบเน็บไว้เบิดตายเลยนี่ บ่ขึ้นเลยนี่ มีปลากูเบิ่งอยู่นี่ จับไป เดี๋ยวมันจับมันละ บอก เอออะไรเออ
ไปมาไปมา
มึงกำไปเลยนี่กำปึ๊บไปนี่เลยเออ
วิธีหว่านแหครับผมวิธีหว่านแห ฝึกเด็กใหม่หว่านแหครับผม
เก่งตาย
ก็ซอยเกียร์ยังระเบาดูจิบไอ้
เดี๋ยวอย่าเฝ้าสิ
แม่มาพันกันน่ะกูหัว
เออ เครื่องไปยกขึ้นเออเครื่องเรามาร่วมกันปึ๊บ มึงแยกไปเออ
ฟังฟังฟัง
วันนี้เอาขานี้มาจับส่วนนี้ มึงก็จับ ไล่ไป เออ ไปบ้านบัดนี้ มึงสี่อีสายมึง
แต่มึงแล้ว แตะ
เฮ้ยว่านคนละทางสิ ว่านสี่
วันนี้ฮะ เด็กในวันนี้ครับแตกเสยผู้น้องเอ้ย
เอาเห็นไหนมันเห็นไหน เออมันก็บอกเอากบตัวนั้นได้ปะเดี๋ยวเขาไปได้ปะ เอากับปัดกบตัว
กูเก็บไว้ ใช่
ข้าไปนั่งกันเลยนะ ไม่เอาขึ้นเลยมันเบิดหรอกเมื่อกี้นี่คือตัวเดียวเท่านั้นแหละ ก็นั่นดีกันที่หัวขึ้นมาให้เบิ่ง กูงุ้มน้ำห้อยตีนบักซอนเลยแม่งห้อยตีนบักเง่แล้ว โอ้ทำมึงหลีใส่ว่าแม่งนี่กูมากับพ่อ
เอาถอดไว้เฮียน
โอ้สุดกูมือกูด้วย จม
ถอดออกรถ
เอาสีโทษครับเพียงยังไงดู มันก็เก่ง ทำจริง แต่คำนี้พวกกูตัวมึงถึง เนี่ยปีนี้พวกไม่ไปไงน่ะข้าลงมาลงมา สวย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 อยู่ ที่หัวโตอยู่ นี่ป่ะ คือ
ได้
ในไงกูบักตาอยู่ ของงอก
หัวกล่องมันต้องเป็นคนผ่าเป็นคนบอกคนนั้นคนนี้
ครับปลานี่ตัวนี้
ว่าเขากูเป็นตะกว้างนี่ห้านี่กูว่าให้กี่ฟ้านแท้ไปเลยเหรอกูไม่บอก
เดี๋ยวตามกันครับพี่น้องครับ พี่น้องตื่นเต้น
เสียยาสายฮา
ไปยังครับไปยัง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปยังครับไปยังไปยังไปยัง
ตายไอ้เหี้ยตัวขากูอีกตัวหนึ่ง
โซ่โซ่โซ่ครับ ไปยังไปยัง
แม่งเอ้ยมึงกล้าไปยัง
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมันมีอยู่มีหลายอยู่โอ้ยตัวใหญ่ไปยังไงไปยังไงแล้วกูนี่ไง
ได้แล้ว ได้แล้ว เอาแม่
เอามาเอาแม่ เอาพวกนี้
อีหลี
นั่งซิวอยู่แมง
มั่งนี่ ว่าได้
ไปยังนะไปยังได้
คอ
ขอได้โซ่ด้วย เอาเมียเอาเมีย
ตาแทบออก
พอ
มันนี่ไงอ่ะตัวบอกไงน้ำกู
ได้โซ่ด้วยโซ่ด้วย เย้ได้ปลาครับผม
จับดีจับดี
กำลังได้ปลาครับพี่น้อง
เที่ยวว่าไม่พลาดว่าตัวนั้น
แม่ไอ้ผ่าตัวนั้นเองเด้แม่งแบบสู้แบบสู้ สู้ไปท้ายลูก
ก็จะได้ใส่ในนี้เว้ย ดี เอ้ยสัตว์เดี๋ยวคู่หนึ่งเดี๋ยวนี่มันขี่ เออไปว่าเขาไปว่ามึง
กูมากเลย
กูเตาถอน เตาด้วย ฟ้า เฮียคนแม่น
บอกแล้วเด็ดป่าไงสัตว์เอ้ยตัวบักไงมัน
กาใหม่ที่ผมก็มาบ่ได้เดือดปลาตัวนึงอยู่ เนี่ยเหี้ยแต่กูทางใหม่ ใส่หัวใส่ตาใส่เลยบ่ พอแล้ว มันเท่าแต่พ่อหรอ เดี๋ยวฟันคอสิเดี๋ยวคอ
ไอ้ตีบ้านต้องสูเทียมได้
เอาละครับสวัสดีครับพี่น้องครับ แต่ไปตัดตอนไปได้ปลาได้หลายครับผม ตึกปลากันครับพี่น้องครับ พี่น้องเขาก็ขึ้นจากทรายแล้วครับ
ตอนนี้ป่า
มาเบิ่งปลาครับ
ร้านแปลปลาสองตัวนั้นมั้ย
เอาให้กูตัวนึง
แข้งหลังก็เป็นสีนี่วะ
นี่ครับผลงาน
เฮ้ยมันตกปลาดุกตัว
เสี้ยนขี่กระตือทั้งหลายเลย ไปครับพี่น้องไปอีกสายหนึ่งครับ
มาดินกันตัวเนี่ย
สายนี้ไม่ค่อยได้ไปอีกสายหนึ่งครับผม สายหนึ่งครับผม เราเซียนขี่กระตือทั้งหลายนะครับผม นี่ก็มาพ่อเต่าทานโบราณครับผม เต่าทานโบราณครับสมัย พูน10 ปีขึ้นหลังครับ เต่าทานครับอีกสายหนึ่งครับผม
ตอนนั้นเรากูไม่คิดปลาพ่อว่าปลาทะเลไม่จะลูกปลาเลยนะ ปลาลงในวันนั้นเท่านั้นเหรอ
ตอนนั้นมันโดนตอนนี้หัวตะคุด
ตอน เห็นมันเป็นด้วย บ้านมึงไม่เห็นได้สิกูนะ
โอ้ย ไอ้เนี่ย
คือสี่เจอวะสี่เจอวะ
อันนี้เอาไหมมันบอลหรอ
ปัดวะ
นี่นะมันตื่น
ปลาลงด้วยตรงนี้มันไปน้ำแหง
อย่ารู้หัวใจที่มีหนูโต๊ะ
มึง
ไปแล้วไปแล้ว
น้ำยมน้ำยา กูต้องไปซื้อยาอยู่ เอาให้มา
ตานี้เขาก็ได้โตนึงครับผม
เอาให้มาครับ
ไอ้มากินครับผม
อะไร
ไอ้เฮ็ดตัวที่เสดียดเลย
ไป
ลงไปน้ำเอา
ตอนนี้ก็พ่อทำไมครับบ่ได้ยัง
ไม่ใช่กูเดี๋ยวก็เพิ่ม มึงซอยสารมาปากมา
ไปตอนเฮ็ดอาหารยังกินครับผม
เจ็ดอันนั้น
ไปเฮ็ดปลากินครับตอนนี้เขาก็คั่วปลาแล้วครับกำลังหนึ่งของครับผม กำลังหนึ่งของครับ หมอต้มปลาครับหมอต้มปลา ปลาคอตัวใหญ่ ลาบปลากันเรียบร้อยครับผม ลาบปลาตะเพียนครับ
ไม่หอนแมง
เดี๋ยวจะกิน ลาบปลาสุเบิง
ไอ้หนุ่มเขียนสร้อยลอยมังกร
โอ้โห คำบางอย่างเลยครับ
พันโตเลย
ครับมาบ แซ่บ ขัวปลาครับขัวปลา
เปิดก็เปิด
เอาไปซ้อนกันมาบซิมซิม โอ้โห
ว่ายางเตะหมอกูไปหอนเว้ย เข้าไปให้มันหน่อยนะ
แล้วก็ตัดไปตอน
ฮะ
กินเขาครับผม
หาหมองกินกับบ่มี
เอาละครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดให้กินแล้วนะครับ ไม่กินเขานำกันครับลาบปลาเส้นหมูแดงครับผม
หาทาง
ต้มปลาครับ
เดี๋ยวไม่เสียงหรอก
ลาบปลาคำใหญ่
ของตรง
เด่นแล้วก็นอนเปรย์วันค่อยเมีย
สุกตาแล้ว
ว่าเขาห่อนบ่มอด
อยากได้เยอะเนี่ย ตอนกะเพราเขาเย็น
สดต้มปลาฮ้อนๆครับผม
ตายบ่ติด ไม่เน่าตายบ่เป็นเนาะ
ใต้ให้มันแตก ออกจากกัน
เออมันเศร้าหอน
ไม่มันต้องมันเป็น อันนี้เมียก็ไปแปะไว้หมู่ มีคนมันเป็นเมีย แปะไว้หมู่ แบ่งครึ่งตัวมันจะติดก็แบ่งครึ่งตัวมันหา
อยากออกเลยเนี่ย
ละเนี่ยมันคัก
นั่นแหละบอกแล้วว่าหัวเหลือบ่พอ
ไม่จับไปตั้งแต่เยอะ
เบิ่งมันนี่บ่บอกว่าจ่ายพร้อมกัน
มึงอยู่ห้องเดียวกัน
มันว่าเอาหัวเดียวกับพ่อเนาะ
กูบอกว่ากะหล่ำหัวเดียว
เอาละครับก็พอส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe
กูบ่คิดว่ากูบอกว่าเปิด หัวเดียว
กดติดตามนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ
เลยครับ